แค่ไหนแล้วมีอะไรบ้างก็เดี๋ยวมาติดตามได้ในคลิปนี้เลยนะครับผมอ่ะ Dragon Nest สอง นะครับ Evolution นะครับนี่ครับกราฟิกเกมก็จะประมาณนี้นะครับค่อนข้างสวยนะครับผม นะฮะผมก็สำหรับใครที่เคยเล่น Dragon Nest ภาคแรกเนี่ยก็จะรู้รายละเอียดของเนื้อเรื่องดี ก็จะมีอาชีพให้เราเลือกด้วยนะครับผมหลายๆอาชีพเลย อ่ะเดี๋ยวเราสตาร์ทเกมเข้าไปก่อนนะครับผม อ่ะก็จะมีการล็อกอินนะครับก็จะมีพวกอีเมลนะครับล็อกอินผ่าน Google ล็อกอินผ่าน Facebook นะครับผมตรงนี้ พอเรากดเข้ามาแล้วนะครับผมมันก็จะมีในส่วนของการเลือกภาษานะครับผมเราสามารถที่จะเลือกภาษาได้นะครับผมตรงนี้ เราก็เลือกเป็นภาษาไทยไปนะครับ กดไปเลย อ่ะก็จะมี ในส่วนของนะครับเซิร์ฟเวอร์ให้เล่นนะครับตรงนี้ เราเข้าไปเลยนะครับตรงนี้ นี่ตัวละครกราฟิกค่อนข้างสวยเลยนะ ก็เป็นสไตล์ Open World MMORPG นะครับมี skill ให้เล่นมีอาชีพให้เลือก นะครับผมมีของให้มีอะไรให้นะครับผมก็ค่อนข้างดีอ่ะพอเข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ดาวน์โหลดทรัพยากรกันนิดนึงนะฮะอ่ามาแล้วนะครับผม กำลังเตรียมข้อมูลสำหรับคุณมาเป็นภาษาไทยด้วยนะครับเล่นง่ายเลยล่ะนะครับผมอืม มาแล้วนะครับผมอ่ะมาถึงนะครับผมก็ อ่าเราจะต้องเลือกอาชีพก่อนนะครับผม เลือกอาชีพก่อนเลยนะฮะ ก็จะมีในส่วนของนี่เลย Warrior Archer นะฮะ Cleric นะครับแล้วก็ Sorceress นี่ นี่ อันนี้มีคนเล่นเยอะนะครับอาชีพนี้ ก็เหมือนแม่มดอะแหละนะครับผม อ่ะก็ส่วนตัวของผมนะครับ อ่าไม่ว่าจะเป็นเกม MMORPG นะครับแนวไหนก็ตามนะผมจะชอบเล่นพวกสายนักดาบนะครับ อ่ะเราจะเลือกเป็น Warrior แล้วกันนี่ครับ ในส่วนของ Warrior เนาะก็เป็นฮีโร่นะครับ เป็นตัวที่เน้นโจมตีและป้องกันนะครับเป็นสายสมดุลนะครับผม แล้วก็ Archer นะครับจะเน้นนะครับอ่าโจมตีนะครับยิงระยะไกลนะฮะผมตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้นะครับจะเน้นนะครับทางด้านป้องกันนะครับผม นี่ครับ จะเป็นอยู่แนวหน้านะครับเพื่อปกป้องพันธมิตรด้านหลัง นะครับผม อันนี้นะครับจะเป็นนะครับอ่าเขาเรียกว่านะศูนย์รวมของนะครับพลังเวทมนต์ต่างๆนะครับผมตรงนี้ อ่ะผมใช้เป็น Warrior แล้วกันนะครับผมชอบส่วนตัว อ่ะมาถึงเข้ามาด้านในนะครับก็ อ่าจะมีการ อ่าปรับแต่งหน้าตาตัวละครได้นะครับก็มี อ่า preset ให้อยู่นะครับ ก็เป็น preset ลองสุ่มดู <laughs> ตลกดีวะ นี่ เฮ้ยแบบนี้เท่นะ อ่าจัดไปครับ นอกจากนี้ครับก็มีในส่วนของพวกทรงผมด้วยนะฮะ ทรงผมนี่ก็มีหลายทรงอยู่นะ อ่ะ เราจะไม่เสียเวลากับทรงผมไม่ได้นะครับ อ่ะ มีสีด้วยนะ มีตาด้วยนะครับผม โอ้โห มาอย่างกับดาบพิฆาตอสูร อ่ะ มีจมูก โอ้โห อันนี้ปรับเยอะไปนะครับผม อ่ะ ก็ลองเล่นดู มีท่าทางด้วยนะครับ นี่ เป็นคนอารมณ์ดีครับ นี่เป็นคนมีความสุข อ่า ชุดแต่งกายครับ มีชุดนี้ครับ โอ้โห นี่ นี่ดีกว่าอย่างเท่นะครับ อ่ะ ไป เข้าสู่เกมกันนะฮะ นี่ยังไม่ทันได้รีวิวเลยนะฮะ แต่งตัวแต่งหน้า <laughs> ปาไปเกือบห้าที โอเคครับ ก็เข้าสู่เนื้อเรื่องของเกมนะครับ ก็ดีหน่อยครับที่มันมีภาษาไทยนะครับ มันทำให้เรารู้นะครับ นี่ครับ
다시 열릴 것이며
นี่
이 세계
อ่ะ อันนี้ผมขอข้ามเลยแล้วกันนะครับ อ่ะ เรามาเริ่มรีวิวนะครับ ในส่วนของเกมกัน นี่ครับ เขาก็จะสอนเราในการบังคับนะ ก็คือด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นการสไลด์เดินอย่างนี้ครับ นี่เหมือนเกม MMORPG ทั่วๆไปนะครับผม ไป
이곳을 터치해 공
อ่ะเขาจะสอนเราใช้นะครับ อันนี้จะเป็น skill โจมตีปกตินะครับ นี่ ผมบอกภาพสวยมากเลยนะฮะ อ่ะ แล้วก็มีเปิด chest ครับ เปิดกล่อง มันจะมีพวกกล่องกล่องสมบัตินะครับ ระหว่าง map เอ้ย โอ้โห อะไรวะ อ่ะ ใช้ skill ครับ นี่มี skill ด้วย เห็นไหม skill ก็จะมี cooldown นะ นี่ไงดูดิ ยังไงอะ อ่ะ ไปต่อเลย ทางหน้าอีกเพียบเลย เป็นพวกตีมอนอะ นี่ครับ มี skill ใหม่ด้วย มา เดี๋ยวผมใช้ skill กลุ่ม แอล อี อืม ล่วงไปดิ เล่นง่ายนะ ผมบอกก่อน อ่ะ ไป ทางหลังน้อง อืม อัปคัต ล่วงไปแล้วครับ ไปกันต่อเลย อ่ะ โอเค ภาพสวยอยู่นะฮะ ใช้ได้เลยนะครับผม โอ้ย มาแล้วครับ อืม ลาวาลอดนะครับ ฮาเกน จัดมา เจอบอสเลยมาถึง มาดิครับผม ยังไง นี่อ่ะโดนไปดิ นี่ไง ก็พยายามใช้ skill ครับ แล้วก็พลังโจมตีควบคู่กันไป ระบบเกมมันก็จะสอนเราเล่นอยู่ นี่ครับ กดตรงนี้ครับ อันนี้ใช้หลบนะ อ่า เฮ้ย โดน นี่โดนครับ ดีครับ นี่ไง เฮ้ย โห มันใช้ skill ฟึบ พยายามหลบแล้วก็โผล่ไปด้านหลัง อืม โดนครับ เรียบร้อย ผ่านแล้ว แค่นี้เอง ก็สอนปุ่มในการเล่นเล็กน้อยนะครับ เล่นไปก็มีกราฟิกมี cutscene ให้ดูตลอดนะครับสำหรับเกมพวกแนว เอ็ม เอ็ม โอ นะ Open World เลยภาพสวยมาก สาม ดี อ่ะ ไปครับ Dragon Nest นะครับ รังมังกร นี่ครับ ภาพสวยอะ ผมชอบมากเลย จริงๆ พวกเกมแนว MMORPG Open World เนี่ย ในช่องเราก็ทำอยู่หลายเกมนะ ก็สามารถไปดูใน playlist ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น อาร์ โอ เอ็ม แนว อาร์ โอ เอ็ม Ni no Kuni Cross World อะไรพวกนี้นะครับ อ่ะ โอเค ตั้งชื่อเลยนะครับผม โอ้โห เล่นมาตั้งนานเพิ่งตั้งชื่อนะ อ่ะ จัดไปครับ Plern Zone โย มีใครตั้งไหมไม่มีหรอกมั้ง ไปครับ เข้าหนูเรื่องครับ เกิดอะไรขึ้น โอ้เรือเหาะมาแล้วนะ อุ้ย
제법이네.
เมโล ไม่เร็วนี่ อุ้ย มาแล้วครับ มังกรแดง เมโล ระวังด้วย ดูครับจะมีใช้ แม่นางไปแล้วครับ อู้อย่างสวยอ่ะ สัตว์ขี่ อย่างเท่เลย มีสัตว์ขี่ด้วยนะฮะ นี่ครับ สู้กันกลางเวหาเลย ชื่อ ชื่ออะไร เมอรี่เหรอ เมื่อกี้เหมือนเขาจะอ่านว่าเมอรี่นะ อ่ะ โอเคครับ เห็นเจ้าพวกมนุษย์หญิงตัวนิดเดียว ข้าไม่รู้เลยพวกเจ้าเอาชีวิตรอดได้อย่างไร
당신은 타락 한 선지자를 구하기 위해
นี่ครับ ท่านได้รับ Sage Stone จากวิหารเพื่อช่วยชีวิตของ
신전에서 형제의 돌을 손에 넣었 지만 사용법
โพเพสผู้แปดเปื้อน
아 직 알 지 못한다.
แต่ท่านไม่รู้วิธีใช้มันเลย
메리의 제안으로 캐더락으로 향해
อ่ะ โอเค
문 질학자 베일리에게 도움을 요청.
โอ้ข้ามไม่ได้ด้วยครับ cutscene นี้ต้องดูครับ บาง cutscene ก็ข้ามไปอ่ะครับ มาถึงเมืองเมืองหนึ่งนะฮะ อ่ะโอเค ถัดไปนะครับ ก็จะมีการสอนนะครับ ระบบต่างๆนะครับ เขาจะเรียกเราว่านักผจญภัยนะครับ ยินดีต้อนรับกลับสู่ Altia Altia อาร์ ที นะ แตะ quest เพื่อเดินไปเลยนะครับ มันจะมี quest ด้านซ้ายมือนะฮะ เป็น quest น่าจะ auto นะ ปัดขึ้นครับ อ่ะ ก็จะเป็นจดหมายของเมอร์รี่นะครับผม ไม่ต้องห่วงค่า จัดไป รับไปสอง สองพันโกครับ เป็นทอง นี่ครับ quest มันจะเป็นระบบ auto นะฮะ มันก็จะเดินให้เราด้วยนะครับ
뭐 하는 거야?
이렇게 큰 캐더락
문장학자를 찾는다고? 데커드 씨한테
นี่ครับ มันจะเดินเองเลยนะฮะ สบายๆ เกมพวกนี้ อยู่นี้เกม เอ็ม โอ เล่นง่ายครับ มันเดิน quest ให้อัตโนมัติอยู่แล้วนะฮะ ที่เหลือเก็บมอนแล้วเนี่ยเราก็ไปลุยกันเอง แถบล่างเนี่ยสีเขียวๆเนี่ยจะเป็นแถบ อี เอ็กซ์ พี นะฮะ ด้านบนเลเวลนะฮะ
데커드 씨, 안녕하세요.
แล้วก็มีพลัง
혹시 문장학자 베일리가
베일리? 아, 그 녀석.
ไป
그럼 저도 병사로 동원되더라도 받아야 하는
อ่ะ ต่อเลย
데커드 씨, 안녕하세요. 혹시 문장학자
อ่ะเราสามารถข้ามก็ได้นะ
병사로 동원 되더라 도 받 아야 하는 기본 훈련.
บางทีมันคุยกันนานนะครับ ไป เลเวลสองแล้วนะครับ
모험가 님,
อ่ะถัดไปนะครับ เขาก็ให้เราติดตั้งในส่วนของอุปกรณ์สวมใส่เป็นเครื่องแต่งกายนะ ก็จะเพิ่มพลังต่างๆให้กับตัวละครเราด้วยนะครับ แน่นอนครับ เกมพวกนี้นะครับ สไตล์ MMORPG Open World เนี่ยต้องมีการสวมใส่อาวุธนะฮะ อุปกรณ์เครื่องป้องกัน เครื่องประดับต่างๆ แล้วก็สามารถที่จะอัปเกรดได้ด้วยนะฮะ ตรงนี้ รวมไปถึงการซื้อของครับของต่างๆนะฮะ ก็แมปค่อนข้างใหญ่นะครับนะครับ ออกมาด้านนอกแล้ว อ่ะ ไม่สู้ครับ อืม ดี เอาชนะ Orc Soldier นะครับ ที่กำลังมา หมูป่า อุ้ยตัวอะไรวะ น่าเกลียดมาก นี่ครับ Orc Soldier มีอยู่สองตัวนะ เมื่อกี้เราตีไปแล้วตัวหนึ่ง โอเค เรียบร้อยครับ เนี่ยผ่านแล้ว แค่นี้เองนะฮะ นี่ครับ เราก็รับนะครับ หมวกมานะฮะ นี่รับตัว บราเซอร์นะครับ ตัวที่เอาไว้กันแขน อ่ะ โอเคครับ ตรงนี้ อ่ะ ถัดไปเลยนะครับ ทำ quest กันต่อ เราก็กดเดิน quest ไป นี่ครับ เลเวลแปดนะฮะเขาบอกเลเวลแปดจะปลดล็อกสัตว์ขี่นะ
그 녀석 못된 오크 녀석들 때문에 골치가 아프다니깐.
เราคุย quest ไปเรื่อย
그 녀석들 때문에 골치가 아프다니깐.
ๆอ่า นี่ครับ Forbidden Ground นะฮะ กดไปที่ Forbidden Ground ด้านซ้ายมือ
여 기에서 시작해보세 요.
อ่ะก็เป็น Forbidden Land นะครับ ก็จะเป็นการคล้ายๆแบบว่าเหมือนผจญภัยอ่ะ แล้วก็ปลดล็อกดาวไปเรื่อยแล้วก็เปิดหีบสมบัติได้ของรางวัลด้วย อ่ะ เดี๋ยวเราจัดกันหน่อยนึง เข้าไปเลย เมื่อเราเข้าไปเล่นแล้วรอบเนี่ย เราสามารถที่จะกดกวาดล้างได้ด้วยนะครับผม อืม เหมือนสไตล์ เอ็ม โอ เลยนะครับผม ไปกัน เล่นไม่ยากครับ เกมนี้เล่นง่ายมาก มาครับ เข้ามา โห มาเพียบเลย ถ้าเจอมอนหมู่นะ ก็ใช้ เอ โอ อี เอา skill ไหนที่ตี เอ โอ อี ได้ก็ตีไป คือแต่ละอาชีพมันมีบทบาทที่ไม่เหมือนกันนะฮะ ส่วนตัวเนี่ยผมชอบแนว Warrior พวกนักดาบไปแล้ว ไม่ว่าจะเล่นเกมไหนผมก็เล่นเป็นพวก Warrior ครับ อืม โอเค ลุยกันต่อ ไป นี่ไงแม่งรออยู่หน้าเต็มเลยครับ พวก Orc Soldier Orc Soldier เฮ้ยข้างหลังเว้ย เฮ้ย เออ ได้แค่นี้เหรอครับ เนี่ย อืม โดนครับ สับหัว ดี นะครับก็จะมีบอสโผล่มา เป็น Astro Battle Mage นะครับ เราต้องสู้กับมันก่อน อืม อ่ะ กดกึ่งล็อกก็ได้ครับ มันจะล็อกเป้าให้เรา อืม ไป อ่ะ เมื่อชนะก็จะประมาณนี้นะครับผม อ่า ก็เปิดเชสได้นะครับผม อ่ะ เปิดก็จะมีของรางวัลให้นะครับ มันก็จะเป็นการสุ่มของด้วยนะครับผม อ่ะ ประมาณนี้นะครับ อ่ะ เราไปดูนะครับ เนื้อหาถัดไปกันนะครับ เมื่อกี้มันเป็นแค่เหมือนคล้ายๆดันอะนะครับ dungeon อ่ะ โอเค ปลดล็อกระบบ Stamina นะครับ เลเวลสี่นะครับผม อ่ะ มี skill เพิ่มเติมเข้ามาคือ Shock Wave นะครับผม อ่ะ ติดตั้งก่อนนะฮะ นี่ประมาณนี้นะครับ อ่ะ ต่อมาเลยนะครับ เราไปลุยกันต่อนะฮะ ก็กด Quest Auto ได้เลยนะครับ
저 오 크는
เรากดข้ามได้แล้วนะตอนนี้
우선 베일리를 구 해야 하네.
อ่าข้ามไปเลยครับ
정찰병이 그러는데 베일리는 분명 북쪽 캠프에 갇혀 있을 거라더군.
อ่า เลเวลห้าแล้วนะครับ แป๊บเดียวเองนะ อ่ะ อ่ะ ส่วนของระบบ Stamina นะครับผมก็ใช้ Stamina รับค่าต่างๆได้ตรงนี้ ก็เอาไปใช้ลงดันลงอะไรพวกนั้นนะครับผมที่เราเล่นกัน อ่ะ ต่อครับ ทำ quest กันต่อเลยนะครับ เรายังอยู่ใน Forbidden Ground นะครับผม แต่ที่นี่ครับ ก็จะ add น้ำยาได้นะครับ เป็นคล้ายๆเหมือน potion นะฮะ เอาไว้เพิ่มเลือดนะครับผม กรณีเราเลือดลด อ่ะ
보아하니 우리 캠프를 점령했던 오 그의 베 일리가 어떤 상황에 처해 있는지도 알 수 없으니 함께 알아봐.
กดข้ามได้เลยครับ เราไม่ดู cutscene ไปกันต่อเลย
다들 조심해. 주변부터 조사하자.
ไป ตามเพื่อนไป อ่ะ สืบสวนได้นะฮะ มาให้เราตรวจสอบซากของออกที่มันตายแล้ว
아까 본 오크의 상처와 비슷하 네.
อ่ะเราก็จะได้รับของนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมอนที่ตามทางเราก็สามารถที่จะรับของไอเทมได้นะครับ
굉 장한 속도 로 움직이 는 놈 에 찔린 것 같군. 저기 누가 있어.
อ่ะ ไปคุยกับ อ่า ไบเล่นะครับ
이 옷차림은 매 저
ข้ามเลย
알겠습니다.
모험가님, 스킬 레벨 을 올려보세 요.
อ่าโอเค ในส่วนของ skill นะฮะ
스킬 레벨이 오를수록
ทางด้านขวามือนะครับผม นี่ครับ ก็จะเป็นระบบการอัปเกรดนะครับผม เรียนรู้ นี่ครับ มันก็จะมีวิธีการใช้งาน skill กิ้ง กิ้งหลบนะฮะ อ่า แล้วก็จะมี skill ตรงนี้อีกอันหนึ่ง อ่ะ โอเคนะ นี่ครับ ติดตั้ง skill โอเค เราก็เลยทำ quest กันต่อไปนะครับ อันนี้มันก็จะให้เราเข้าไปเล่นอีกด่านหนึ่งเช่นเคยนะครับผม นอกเหนือจากการเล่นระบบต่างๆแล้วเนี่ยนะครับผมก็ในส่วนของระบบต่างๆของเกมเนี่ยมันก็จะมีการปลดล็อกตามเลเวลด้วย อย่างในคลิปนี้เนี่ยก็เลเวลแปดจะมีการปลดล็อกระบบสัตว์ขี่นะครับ เราสามารถที่จะกดเข้าไปที่แผนที่ได้นะครับ เราก็จะเห็นแผนที่แล้วก็เห็นไอเทมที่เราพอจะ เดินไปเก็บได้ด้วยนะครับ ตรงนี้ อ่าแล้วก็นะครับลำดับถัดไปเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นหน้าต่างของตัวละครเรานะครับผมนี่ก็มีอุปกรณ์สวมใส่ที่เราได้มาตอนแรกเนาะแล้วมีในส่วนของกระเป๋านะฮะที่ใส่ของต่างๆของเราได้นะครับผมซึ่งอาวุธต่างๆเราสามารถที่จะทำการอัปเกรดได้ด้วยนะครับผมอืม กดไปที่อาวุธนะฮะแล้วก็มีการอ่า ดูการอัพพลังวิธีการได้รับก็มีนะครับนี่ครับมีการถูกออกถูกแยกถูกล็อกนะครับผมก็ทำได้เช่นกัน อันนี้จะเป็นในสถานะของอ่า damage ของตัวละครเราเนาะนี่คือพลังต่างๆนะครับผม อ่ะโอเค ก็สำหรับนะครับเกม Dragon Nest สอง นะครับ Evolution ตัวนี้ก็อ่า รีวิวก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวในส่วนของรายละเอียดอื่นๆนะฮะเดี๋ยวจะทำเพิ่มเติมเข้ามาสำหรับเกมนี้นะฮะโอเค ก็รองรับภาษาไทยนะเล่นง่ายมากๆสำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมสไตล์ MMORPG นะครับผม Open World ที่น่าเล่นมากๆเลยสำหรับเกมใหม่ล่าสุดเพิ่งจะออกมาเลยนะครับผมก็ก่อนจะจากกันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เจ้า Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันแล้วก็กดกริ่งไปแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆในคลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ